สกู๊ปนี้นะครับเป็นสกู๊ปที่จะเอาใจแฟนๆ เอ เอฟ นะฮะรวมรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นภาพบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ต Virgin Fin Concert นะครับซึ่งกำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้นะฮะคุณผู้ชมครับความสนุกสนานจะมีมากขนาดไหนเชิญชิมน้ำจิ้มได้ในสกู๊ปนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้รายการของเรามีภาพบรรยากาศจากการซ้อมเต้นของเหล่าคู่จิ้นแห่งบ้าน เอ เอฟ มาให้ได้ชมกันค่ะ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนจะไปจิ้นและฟินกันในคอนเสิร์ต จะมีใครบ้างและบรรยากาศในการซ้อมจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่การซ้อมร้องกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าคู่จิ้นแต่ละคู่เขาซ้อมร้องเพลงอะไรกันบ้าง เพราะจริงๆเลยนะคะ คราวนี้เราไปดูพวกเขาซ้อมเต้นกันบ้างค่ะ ว่าสเต็ปของแต่ละคนจะพริ้วกันแค่ไหน แหม ดูแต่ละคนสิคะ พริ้วจริงๆเลยนะเนี่ย ดูองค์ชายของเราสิคะ เห็นมาดขรึมๆแบบเนี้ย ก็แอบพริ้วไม่เบาเลยนะคะ ถึงกับหมดแรงกันเลยเหรอคะมาริว แล้วก็ถึงเวลาพักเหนื่อยกันก่อน มาดูกันนะคะว่าระหว่างที่พักเนี่ย แต่ละคนเขาทำอะไรกันบ้าง ว้ายคู่นี้ทำอะไรกันคะเนี่ย แหม คู่เต๋ากับคชาเนี่ย ก็ขยันไม่เบาเลยนะคะ การซ้อมวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
พวกเราก็วันนี้หลายเพลงมาก
ใช่ค่ะ
ฟิตร่างกายอย่างมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับร้องว่ายากแล้ว
พอมาเจอท่าเต้นนี่แบบ
เต้นทุกคำที่ร้องนะครับเต้นไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ว่าเต้นทุกคำ
ใช่
นั่นแหละยาก
ก็คือแบบว่าท้าทายความสามารถพวกเรามากเพราะว่าอย่างอย่างเบนเองก็ไม่เคยเหมือนกันที่ต้องมาเต้นแบบเพลงอะไรแบบนี้ถือว่าหินเลยเหมือนกันนะ
พูดถึงท่าเต้นก็ต้องมาดูท่าเต้นกันบ้างค่ะ ว่าแต่ละคนเขาจะพีคท่าเต้นท่าไหนมากที่สุด
มันมีท่าหนึ่งอ่ะยากอยู่อ่ะแต่แต่
ไอ้ท่าเนี้ยแหละไอ้ท่าเนี้ย
มันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าถ้าถ้าใช้ใช้ขาจะเป็น แต่ว่ามันต้องมีมือด้วยแล้วมือมันต้องไหลมาอย่างนี้ด้วย ยัง
ยาก
ยังไม่ได้เลย
พีคสุดของวันนี้เหรออ่ะเธอท่าไหน
ของหนูก่อนนะคะเป็นท่านี้
นี่พีคแล้วเหรอ
เป็นเอาก็เราเป็นสาวสวยเราก็แบบท่านี้แล้วสวยกับเรา
เอาจะเป็นท่าอย่างนี้เป็นแบบ ว้าว
มีท่าปาดน้ำตาเงี้ย
อ๋อ
ท่าที่แบบ
แต่ว่าขาเป็นไง
ขาเวลาท่าปาดน้ำตาขาจะต้องแบบขยับอยู่ตลอดเวลา
ขามันต้องมานี้พอขาขวามาตรงนี้ปุ๊บเราต้องโดดไป
โดดไปข้างหน้าต่ออีก นี่ไงทำให้ดูเรียบร้อยแล้ว
มือก็ต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งตอนแรกเป็นอย่างนี้
อะไร
ไอ้มือเป็นยังไงวะไม่ถูก
เออแค่ท่าเต้นก็ไม่ธรรมดาแล้ว อยากจะรู้แล้วสิคะว่า ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้มีอะไรรอคุณผู้ชมอยู่บ้าง
ก็จะบอกว่าที่สำหรับหนูรู้สึกเซอร์ไพรส์ก็คือเหมือนยังไงเราเรากำลังจะปล่อยเพลงด้วยแหละ จะเป็นเพลงที่เป็นซิงเกิลคู่ของพวกเรานะคะชื่อว่าเอาที่สบายใจ
ซิงเกิลคู่
ซิงเกิลคู่
ก็อาจจะ อาจจะแบบว่าโชว์สิ่งใหม่ ๆ ที่แบบ อ่ารุ่นก่อนๆเขายังไม่เคยโชว์กันยังไม่เคยเห็นกันเงี้ยก็อ่ะเราก็อาจจะมีโชว์ใน
อารมณ์แบบว่าด้วยความที่มันใหม่อ่ะเราไม่เคยโชว์ที่ไหนเลย เวลาเราจะหยิบโชว์อะไรขึ้นมามันค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์คนดูอยู่แล้ว ก็ได้ได้เซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
ใช่ครับ
อ๋อสำหรับปีที่ผ่านมามันก็จะเป็นแบบเป็นแค่ part เดียวครับ
ใช่ครับ
ใน part ของ คู่จิ้นเนาะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราหยิบ part ในตรงนั้นมาเนี่ยทำเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
อืม
แน่นอนว่าจะต้องฟินแน่นอน
มันจะมีการเขาเรียกว่า มันมีเวลาเยอะขึ้นแล้วก็จะขยายขยายความขยายรายละเอียดได้ได้เห็นว่ามันจะมีอะไรข้างในบ้างมากขึ้น
มีเพลงมีโชว์มารับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
โอ้โห พิเศษขนาดนี้แฟนๆของเหล่าคู่จิ้นบ้าน เอ เอฟ พลาดไม่ได้เลยนะคะ
เพลงฝากไปซ้อมร้องพร้อมๆ
นะครับ Epic ก่อนเลยฮะ Epic
เอาที่เหลือ
เรามาเรามาสนุกด้วยกันแน่นอนสำหรับเพลงนี้
ใช่
ก็เพลงเพลงของพวกเราเนี่ยแฟนคลับร้องไปแล้ว
ใช่ใช่
แต่ถ้าเพลงอื่นบอกไปมันก็คงไม่สนุก
มันจะไม่เซอร์ไพรส์
ใช่
จะไปร้องเพลงซิงเกิลในคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้
สามชั่วโมงเต็มๆที่เราจะร้องซิงเกิล
ร้องไปเลย สี่สิบห้ารอบ
ใช่ก็ อาอาจจะมี ปิดหรือว่าเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับจากเดิมจากซิงเกิลที่เราทำมาเพราะว่าเราอยากให้ออกมาดีที่สุดครับสนุกที่สุดนะครับ
เพลงไม่ใช่เพราะใคร
ไม่ใช่เพราะใคร
ติดตามกันได้แล้วก็อยากให้ทุกคนโหลดกันนะคะแล้วก็ไปฟังกันเยอะๆแล้ววันที่ สิบแปด มิถุนายนเราก็จะไปร้องเพลงนี้พร้อมกันนะคะให้มันดัง ดังมากๆกระหึ่มเลย
ก็เอาที่คิดว่าดี ที่คิดว่าทำ
แล้วสบายใจ
ฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับสำหรับ เอ เอฟ Virgin Fin Concert ครับวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้อีกแป๊บเดียวก็เจอกันแล้วนะครับผมซื้อบัตรได้ที่ All Ticket นะฮะแล้วก็ Counter Service ทุกสาขา
ก็
นะวันที่ สิบแปด เราไปเจอกันที่ Thunder Dome เมืองทองธานีครับสนุกแน่ๆวันนั้น
เจอกันครับ